ครับวันนี้มาอยู่ที่ร้านนะครับ ไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างร้านนี้ขายมานานนะครับนะครับ อีกต่อไปนะครับ ก็จะมีเปิดตัวยิ่งใหญ่นะครับ เปิดตัวอะไรนะครับพ่อค้าเปิดตัวอะไรนะครับ
อ๋อเป็นรถบัสครับ เป็นรถบัสสองชั้น
โอ้ครับนี่
รออีกสองสามเดือน เดี๋ยวก็มา
อืมนี่นะครับ รอดูนะครับ วันนั้นถึงวันนั้นผมจะมาเปิดตัวให้นะครับ นี่เป็นร้านไก่ย่างนะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีปลาดุกย่างด้วย
ชื่อร้านชื่อร้าน
นะครับ มีปลาดุกย่างด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยย่างกันใหม่ๆนะครับพ่อค้าเราย่างกันเห็นย่างกันใหม่ๆไก่หมุนก็มีนะครับ ไก่หมุน นี่นะครับ เคยเห็นแต่ผ้าหมุนวันนี้มาดูไก่หมุนด้วยนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวส้มตำนะครับ ขับมาได้เลยนะครับนะฮะ ผมก็มาซื้อร้านนี้ประจำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างปลาดุกย่าง แล้วก็ไก่หมุนนะครับเชิญมาอุดหนุนได้ครับ ริมถนนนะครับ
อันนี้ชื่อร้านครับชื่อร้าน
โอเค เยี่ยมไหมพ่อค้าเยี่ยมไหม
เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยม